ส่วนสถานน้ำตก ภูริน ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โอ้ย
คนออกก็ออกคนเข้าก็
ขึ้นไปข้างล่างขึ้นข้างบนโน้นนะคะ
คนอยู่ทางนี้ คนออกเที่ยวลาดเปิดเรือ เดินเลย
ค่ะน้ำตกภูรินค่ะ อยู่บนเขานะคะบนนี้ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ ต้องขึ้นไปข้างบนโอ้มีหลายชั้นนะคะ มืดนะ อากาศเย็นมากค่ะ เย็นมากเลย โอเคนะคะเดี๋ยว คลิปใหม่นะคะขึ้นข้างบนก่อน